โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นไฟเป็นพอดไปจักปลาคือมันหยังพุ่นน่ะโอ้ยคือเป็นนั่น
อุ๊ยยายคือดีแท้
คือเป็นฟองจังซั่น
เขียนมาทางนี้
โอ้ยเป็นฟองคือกันกับปานนั่นแต่ละเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกัน เบิ่งแหน่มันละแล่นเป็นฟองเป็นฟองไปพู้นน่ะเห็นบ่ อยู่ในอันหลังหยังก็เขาเอิ้น
ไปตรงที่เขา เครื่องกรองน้ำ
เออเคียงกองน้ำแหมพู้นน่ะเป็นฟอดเป็นฟอดไปพู้นน่ะ ป๊าดแม่นปลาอิหยังคือตัวใหญ่แต่พู้นไปพู้น
คือจั่งอันนั้นนะคือจั่งหัวพญานาคเนาะ
โอ้ว่าไปพู้นล่ะ
เอาอีหลีเดะคืออีหลีเดะเอื้อย
อุ้ยพู้นน่ะไปฮอดพู้นแล้วถ้าเบิ่งเด้อสิขึ้นว่าจั่งใด
พู้นน่ะ
ไปเถิบๆๆไปเบิ่งดู
โอ้ <chuckles>
<laughs> เหยียบกันแล้วนี่ เถิบไปดู คือเป็นฟองเป็นฟอดไปพู้น
สุดสุดพู้น
สุดพู้นจบแล้ว จบฟอดจบฟองแล้วน่ะเออจบแล้ว
คือจั่งโตอิหยังนี่ล่ะเอื้อย
ตัวหยังล่ะ เฮาก็บ่รู้เนาะ
อืม
โอ้ยคันน้ำจั่งซี้บ่กล้าลงดอกเด้อย้าน
อืมเนาะ
คันตกไปขึ้นบ่ได้หรอกตายดับแนวเลยน่ะสิเลิกเติบอยู่เดะเนาะ
อืมตายแบบนี้ <laughs>
<laughs>
ย้านตายอยู่เนาะผู้ร้ายก็ได้โอ๊ย
ผู้ให้ก็ย้านตายคือกันเนาะ ย่างไปส่องพู้นจักหน่อยบ่ ไปส่องพู้นจักหน่อยค่ะเรา ได้มาถ่ายวิวให้เขาเจ้าเบิ่งนำ นี่มันหยังอะ บ่แม่นน้ำดังอยู่ทางพู้นโตก็ได้เนาะ
โอ้มันเขาเครื่องกรองน้ำ
เออ
เขากรองน้ำ
เขามาปั๊มน้ำ
อืม
เฮ็ดให้ยายตื่นยายตกใจเบิด
<chuckles> หนูก็อยากเห็นนะว่าอิหยัง
<laughs> มันแฮ่งบ่มีคนอยู่แฮ่งย้าน <laughs> กลางวันแสกๆยังย้านชั่วกลางคืนแฮ่งสิบ่ตายซะติหั้น โอ้ยเบิ่งเด้อค่ะเบิ่งน้ำ ให้เบิ่งน้ำ เบิ่งวิวทิวทัศน์
บ่มีคนเลย
เออบ่มีคน
ของคน
ไม้หลายเนาะ อันนี้ต้นหยังต้นสักตินี่
ต้นสัก
โอ้ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆปลูกไว้แต่สมัยใดบุเนาะ
แคมป์บ่มีคน
บ่มีคนอยู่แคมป์
สงสัยเขาบ่เฮ็ดต่อมั้งเนาะหนูว่าเนาะ
คาโควิดคนงานหนีเบิด แคมป์คนงานบ่มีคนอยู่ น้ำดำปื้อๆเลยเนาะ พู้นอีกบ่อหนึ่ง ให้เบิ่งเด้อค่ะ
เขากรองน้ำเนาะ
หม้องกรองน้ำ
เสียงเขากรองน้ำ
น้ำไหลมาจากไสน้อนี่เนาะ โอ้เบิ่งวิวทิวทัศน์นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ฟ้าแหล่ๆ
อย่าเห็นโตอิหยังวะนั่นนั่นโตอันนั้นเห็นบ่เห็นบ่
นั่นน่ะ เป็นฟอดไปพู้นติ
นั่นๆๆๆขาวๆน่ะเห็นบ่
โอ้อันนั้น
มันแล่นอยู่น่ะ
อันเขาเอิ้นอิหยังน้อเดี๋ยว ตัวเงินตัวทองตัวนั้น
เออ
เออตัวเงินตัวทองพู้นตัวบักใหญ่ลอยไปพู้นน่ะ
โตบักใหญ่เลยเนาะ
ลอยไปพู้นแล้ว เขาเอิ้นตัวเงินตัวทอง
พู้นน่ะใต้ท้อง
แม่นเขาเอิ้นตัวเงินตัวทอง นั่นเห็นบ่ฝนสิตก
อืม
วิวทิวทัศน์อยู่ในกรุงเทพ มาหม้องบ่มีคนน่ะจั่งค่อยบ่นั่นเนาะค่ะเนาะ อันนั้นกรมประชาสัมพันธ์เนาะ
พูนอันโรงพยาบาลวิชยุทธนุ่นเห็นแต่
กรมประชาสัมพันธ์
พญาครุฑนุ่นใหญ่
นะ
นู่นเห็นแต่พญาครุฑนุ่น
โอ้โอ้เห็นพญาครุฑอยู่พู้นโรงพยาบาลหยังนะ
เห็นบ่หุ่น โรงพยาบาลวิชยุทธค่ะ
โอ้วิชัยยุทธ โอ้
มองเห็นไหมเห็นไหมคะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นน่ะ
อ่
เออเห็นแล้ว
เห็นนะ
เห็นโรงพยาบาลวิชัยยุทธแล้วเห็นฮอดกระทรวงการคลัง เห็นฮอดตึกอันนั้นน่ะเขาเอิ้นตึกอิหยังน้อนี่เนาะตึก
อืม นั่นไงกรมทรัพยากร
สูงๆเออกรมทรัพยากร
นั่นนะ ไป
กรมทรัพยากร
ไทยทั้งนี้นะนี่ สถาบันประชาสัมพันธ์ เนี่ยเหนื่อยขึ้นงานใช่ปะไทยดู
ถ่ายแล้วเห็นแล้ว
ต้นไม้งามเนาะ
ต้นไม้งาม
อืม
ไปเบิ่งวิวทิวทัศน์นำกัน ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อสิพากันกลับบ้านแล้ว สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่ออีกแล้ว อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส สวัสดีค่ะ <laughs>
เศร้าหักหักหัก ตัวเงิน